ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นสงสัยเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกันต่อนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ย เป็นเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกรณีที่ ผู้เสียภาษีเนี่ยยังไม่ได้รับ บัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพดส3ตรงนี้นะครับเทศบาลสามารถที่จะดำเนินการแจ้งประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพดส6ให้กับผู้เสียภาษีเพื่อชำระภาษี ตรงนี้เนี่ยการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับในประเด็นนี้นะครับ ในการตอบข้อหารือเนี่ยนะครับ กระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือที่มท 0808.3/6852 ลงวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 นะครับ เป็นการตอบข้อหารือ ในกรณีนี้นะครับก็คือว่า กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยส่งข้อมูลรายการ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพดส3ถึง4แล้ว แต่ผู้เสียภาษีไม่ได้รับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ยังสามารถแจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้นะครับเนื่องจากว่าขั้นตอนดังกล่าวนะเป็นคนละขั้นตอน แม้ผู้เสียภาษีเนี่ยจะยังไม่ได้รับข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แต่หน้าที่ในการเสียภาษีก็ยังคงมีอยู่นะครับ ประกอบกับคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ในคราวประชุมครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2563 ได้มีคำปรึกษาหารือ ได้มีคำปรึกษาหรือคำแนะนำว่า หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจัดส่งข้อมูลบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นหนังสือ หรือการแจ้งโดยวิธีอื่นให้กับผู้เสียภาษีตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในมาตรา 13 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 แล้ว แต่ไม่มีผู้รับ ก็ให้ถือว่าผู้เสียภาษีเนี่ยได้รับหนังสือนั้นแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยหากเทศบาลส่งบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างด้วยวิธีส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับและไม่ปรากฏผู้รับ อาจเปลี่ยนวิธีการส่งโดยส่งให้แก่ผู้เสียภาษีโดยตรงหรือโดยวิธีการปิดหนังสือไว้ในที่ที่เห็นได้ง่ายณภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษีหรือลงประกาศแจ้งความในหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับเมื่อได้ดำเนินการดังกล่าวแล้วเนี่ยก็ถือว่าผู้เสียภาษีได้รับหนังสือนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ กรณีที่ท้องถิ่นส่งรายการข้อมูล รายการที่ดินสิ่งปลูกสร้างพดส3ถึง4แล้วเนี่ย แต่ถ้าผู้เสียภาษีไม่ได้รับ ตรงนี้เนี่ยท้องถิ่นก็สามารถที่จะแจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้นะครับ เนื่องจากขั้นตอนดังกล่าวเป็นคนละขั้นตอนกันนั่นเองนะครับ